สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Mayté นะคะ เย้ วันนี้เรามาเจอกันในเวลาเดิมเหมือนเคยค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายเมเต้มาได้เลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านเลยค่ะ เมเต้นะคะ มีเรื่องจะมาถามทุกคนค่ะว่า ตัวคุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางวันคุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหนื่อย ทั้งๆที่คุณนั้นนอนครบ 8 ชั่วโมงแล้ว ใครบ้างคะที่รู้สึกแบบนี้เมเต้มีคำถามให้คุณได้ลองถามตัวเองดูนะคะว่าคุณเองมักที่จะเล่นโทรศัพท์จนถึงนาทีสุดท้ายก่อนที่คุณนั้นจะเข้านอนหรือเปล่า และคุณนั้นก็รู้สึกมึนงงสมองไม่แล่นตอนตื่นนอนไหม และคุณต้องดื่มกาแฟหลายแก้วเลยกว่าคุณจะรู้สึกตื่นแบบเต็มที่ มีใครที่รู้สึกว่าคำตอบมันใช่ทุกข้อเลยค่ะ Coach Mayté มันใช่ทุกข้อเลยค่ะไม่มีสักข้อไหนเลยที่ไม่ใช่มันใช่หมดเลย เมเต้นะคะดีใจมากค่ะเพราะว่าคุณนะคะโชคดีมากเลยที่ได้มาเจอไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวเมเต้จะมีความลับสุดพิเศษที่จะมาบอกกับคุณค่ะ ฉะนั้นใครเข้ามาแล้วรีบแชร์ไลฟ์นี้เก็บไว้เรียนย้อนหลังเลยนะคะ และใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนข้างกายเราเป็นแบบนี้เพื่อนของเราเป็นแบบนี้หรือแฟนหรือคนรักของคุณเป็นแบบนี้อยู่รีบที่จะแชร์ไลฟ์นี้ไปให้เพื่อนของคุณเลยค่ะเพราะคุณรู้ไหมว่าความจริงที่น่าตกใจเลยนั่นก็คือคุณภาพการนอนของคุณนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณนอนค่ะแต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณนั้นทำก่อนนอน โอเคนะคะ และเมเต้เองก็เคยเป็นเช่นนั้นค่ะเมเต้เนี่ยเป็นคนที่นอนดึกมากนอนตีสองตีสามแล้วก็ตื่นสายค่ะเมื่อก่อนนะเมเต้เป็นคนแบบนั้นเลยค่ะและเมเต้นะก็กดเลื่อนนาฬิกาปลุกหลายรอบเลยค่ะกดแล้วกดอีกแล้วก็เล่นโทรศัพท์จนเมื่อยตาเลยหรือบางครั้งค่ะเมเต้เนี่ยก็อยู่บน IG อยู่หน้าเพจร้านตัวเองเนิ่นนานเลยเมเต้ก็อยู่แบบนี้ค่ะแล้วพอเมเต้นะคะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเหนื่อยล้าเมเต้ก็รู้สึกหงุดหงิดหัวเสียตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นเช่นนี้นะทำไมร่างกายเราเหมือนมันนอนไม่เต็มอิ่มมันนอนไม่เต็มที่ทักซักก็คืนเลยเมเต้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม มันเพลียใครบ้างคะเป็นแบบเมเต้ใครบ้างเอ่ยเป็นแบบนี้ แต่แล้วคุณรู้ไหมคะว่าเมเต้เองได้ค้นพบความลับหนึ่งที่มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยค่ะ และนั่นก็คือพลังของชั่วโมงแห่งการพักผ่อนค่ะในช่วงเวลาทองคำตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะ ช่วงเวลาทองคำตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะทุกคนเป็นช่วงเวลาที่มันจะเปลี่ยนคุณจากคนขี้เกียจให้กลายเป็นคนที่ทรงพลังได้ค่ะ แล้วเมเต้เชื่อนะคะว่าหลายคนฟังกันอยู่ตรงนี้อาจจะมีคำถามว่าโค้ชเมเต้ทำไมจะต้องเป็น 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มด้วยล่ะ เพราะนี่ค่ะนี่แหละคือช่วงเวลาที่ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยเริ่มที่จะหลั่งสารเมลาโทนินค่ะและฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนี้ก็เป็นช่วงที่สมองของมนุษย์เราเนี่ยต้องการเวลาในการปรับตัวก่อนที่มันจะเข้าสู่ห้วงนิทรานั่นเองค่ะ และถ้าคุณนะคะใช้ช่วงเวลานี้อย่างถูกต้องคุณจะนอนหลับอย่างลึกแล้วก็คุณก็จะตื่นมาแบบสดชื่น fresh รู้สึกสดชื่นทุกครั้งและคุณก็จะไม่รู้สึกเพลียแล้วก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนแบบที่เมเต้เคยเป็น และคุณรู้อีกไหมคะว่ามันมีงานวิจัยค่ะจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาค้นพบเลยค่ะว่าการที่เรานั้นมีกิจวัตรก่อนนอนที่ดีมันสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองเราได้ถึง 40% เลยค่ะทุกคนและเรานั้นก็สามารถรู้เลยว่ากิจวัตรก่อนนอนที่ดีเนี่ยยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอ้วนแล้วก็โรคเบาหวานอีกนะคะทุกคนล่ะนอกจากโรคอ้วนโรคเบาหวานแล้วรู้ไหมโรคหัวใจเนี่ยมันก็ช่วยได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและมันช่วยได้มากถึง 30% เลยค่ะทุกคน ฉะนั้นวันนี้นะคะเมเต้จะมาเผยวิธีใช้ชั่วโมงแห่งการพักผ่อนช่วงตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนี้ค่ะซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้คุณนั้นพลิกชีวิตด้วยการนอนที่มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ และอะไรกันนะที่คุณจะต้องทำในช่วงเวลานี้อะไรกันนะที่คุณจะต้องทำในช่วง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้เข้ามาค่ะ ใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้เข้ามาค่ะเดี๋ยวเมเต้จะให้วิธีให้เครื่องมือนี้กับคุณเพื่อคุณจะได้ทำสิ่งนี้ในชั่วโมงแห่งการพักผ่อน ใครอยากได้พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ โอเคค่ะเมเต้ไปกันเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำในชั่วโมงแห่งการพักผ่อนนั่นก็คือข้อแรกค่ะ ให้คุณนั้นปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเลยค่ะ ให้คุณเริ่มต้นด้วยการปิดโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์และก็ทีวี นะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่มันมีฟิลเตอร์แสงสีฟ้า Blue Light Filter นะคะ ให้คุณนะคะปิดสิ่งนั้นทันทีค่ะ และเมื่อคุณนะคะ รู้แล้วนะ เดี๋ยววันนี้เมเต้จะเอาข้อมูลอ้างอิงจากนักประสาทวิทยาค่ะ มาบอกกับคุณอีกว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือเราเนี่ย มันจะหยุดการผลิตเมลาโทนินค่ะ แล้วมันก็ทำให้คุณนั้นนอนหลับยาก และสิ่งนี้ค่ะ มันยังลดคุณภาพการนอนลงถึง 50% และวันนี้นะคะ คุณนะคะลองตั้งเวลาให้โทรศัพท์ของคุณนั้นเข้าโหมดห้ามรบกวนได้ค่ะ คุณตั้งเลยที่หน้าโทรศัพท์ตั้งโหมดห้ามรบกวนได้เลย คุณสามารถตั้งทุกวันได้เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่ม แล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้ทันทีค่ะ โอเคค่ะ ข้อที่2นะคะ เมเต้ให้คุณนะคะ อ่านหนังสือที่จะสร้างแรงบันดาลใจค่ะ แทนที่คุณนั้นจะเล่นโซเชียลแบบเดิม ให้คุณนั้นอ่านหนังสือดีๆ สักประมาณ 15 ถึง 20 นาทีค่ะ และให้คุณนะคะเลือกหนังสือที่ให้แง่คิดดีๆ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างเรื่องราวที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายค่ะ เวลาที่คุณนะคะกำลังจะเข้านอนค่ะ สมองของเรานั้นต้องการการพักผ่อนแล้ว ต้องการการผ่อนคลายแล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เมเต้อยากให้คุณนะคะ เลือกหนังสือที่ให้แง่คิดดีๆกับคุณ และก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคุณ แล้วก็ทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายก่อนที่คุณนั้นจะเข้านอนแล้วค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ให้คุณป้อนสิ่งดีๆนี้ให้กับสมองของคุณก่อนนอนทุกคืนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้จิตใต้สำนึกของคุณนั้นทำงานกับสิ่งนั้นได้ตลอดทั้งคืนนั่นเองค่ะ และคุณรู้ไหมว่าจิตใต้สำนึกนั้นทำงานหนักที่สุดเลยขณะที่คุณนั้นหลับค่ะ และถ้าคุณนั้นป้อนความคิดที่ดี มันจะประมวลผล และมันก็จะสร้างไอเดียใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ข้อที่3ค่ะ ให้คุณนั้นจดบันทึกความฝันและเป้าหมายของคุณค่ะ คุณสามารถใช้เวลา 5-10 นาที เขียนเป้าหมายความฝันของคุณลงในสมุด อาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น หรือภาพความสำเร็จในอนาคตของคุณก็ได้นะคะ เมเต้นะเชื่อมั่นในพลังของการเขียนค่ะ และเมื่อคุณเขียนความฝันก่อนนอน มันจะถูกฝังลงในจิตใต้สำนึกของคุณ และจักรวาลก็จะประสานทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นจริงค่ะ และนี่ค่ะคือเทคนิคที่คนดังระดับโลกเขาใช้กันนะคะ อย่างเช่นโอปราห์วินฟรีหรือจิมแคร์รีและก็อื่นๆอีกมากมาย ที่เขาเชื่อในเรื่องนี้ และเขาก็เชื่อในพลังของการเขียนความฝันก่อนนอนค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณสามารถที่จะก๊อปปี้เลียนแบบพฤติกรรมของคนสำเร็จระดับโลกที่เมเต้นั้นคัดสรรมามอบให้กับคุณแล้วนะคะ ให้คุณนำไปใช้กับตัวเองได้เลยค่ะและข้อที่ 4 ค่ะ คือให้คุณนั้นทำสมาธิหรือสวดมนต์นะคะ ปิดท้ายด้วยการนั่งสมาธิสั้นๆประมาณ 10-15 นาทีค่ะ หรือคุณจะสวดมนต์เพื่อให้จิตใจของคุณนั้นรู้สึกสงบก็ได้นะคะ และให้คุณนั้นปล่อยวางความเครียด ปล่อยวางความกังวลทั้งหมดลงค่ะ และคุณรู้ไหมว่าศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่นั้น เขาค้นพบค่ะว่าการทำสมาธิก่อนนอนช่วยลดระดับสารที่เรียกว่าคอร์ติซอลค่ะ หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความเครียด มันสามารถช่วยเพิ่มการหลั่งเมลาโทนิน แล้วก็ทำให้คุณนั้นนอนหลับได้ลึกขึ้นนั่นเองค่ะ และเมเต้นะคะ อยากที่จะแนะนำให้คุณนั้นหายใจเข้าลึกๆค่ะ นับ 1 2 3 4 แล้วให้คุณกลั้นหายใจเอาไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็หายใจออกยาวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 หรือที่เรียกว่าทฤษฎี 478 ที่เมเต้สอนไปในหลายๆไลฟ์นะคะ นั่นก็คือหายใจเข้านับ 4 กลั้นเอาไว้นับ 7 หายใจออกนับ 8 หรือที่เรียกว่าทฤษฎี 478 นะคะ ให้คุณนะคะทำแบบนี้ประมาณ 5-10 รอบ คุณจะรู้สึกสงบ และก็พร้อมที่จะนอนได้อย่างมีคุณภาพเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเมเต้จะมีเรื่องจริงในชีวิตเมเต้มาเล่าสู่คุณฟังค่ะ ใครอยากฟังเรื่องราวชีวิตเมเต้บ้าง ที่เมเต้ผ่านมาแล้วเมเต้ตกผลึกอะไร เดี๋ยวนี้เมเต้จะเล่าเรื่องของตัวเองให้คุณฟังนะคะ โอเคค่ะ เมื่อประมาณ 2 ปีก่อนค่ะ เมเต้มีปัญหาเรื่องของการนอนมาก เมเต้เนี่ยนอนไม่หลับ แล้วเมเต้ก็ตื่นกลางดึกบ่อยค่ะ เมเต้ตื่นมาแล้วก็รู้สึกเพลีย รู้สึกเหนื่อยมากเลย เหมือนกับตัวเองเนี่ยไม่ได้หลับเลยค่ะ แล้วบางวันเมเต้ก็รู้สึกมึนหัวปวดหัว รู้สึกแบบมึนๆงงๆ เหมือนกับคนนอนไม่เต็มที่อะค่ะ แล้วเมเต้ก็รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็อารมณ์ไม่ดี จนวันหนึ่งค่ะ เมเต้ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนค่ะ และคุณรู้ไหมนี่แหละค่ะ คือกุญแจสู่การนอนที่มีคุณภาพเลย นั่นก็คือคำพูดที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนเขามอบให้กับเมเต้ค่ะ เขาบอกกับเมเต้ว่ากุญแจสู่การนอนที่มีคุณภาพไม่ใช่แค่นอนให้เยอะ แต่เป็นการเตรียมตัวก่อนนอนค่ะ ฉะนั้นเมเต้รู้แล้ว เมเต้ก็เลยเริ่มที่จะใช้ชั่วโมงแห่งการพักผ่อนทุกคืน ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม โดยการปิดมือถือแล้วก็อ่านหนังสือที่มันสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือที่คนสำเร็จระดับโลกเขาทำกัน เมเต้อ่านหนังสือเยอะมากค่ะ แล้วก็ฟังพอดแคสต์เยอะมาก เมเต้เลยสามารถที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาแบ่งปันมาเล่าสู่คุณฟังได้เนี่ยแหละค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เมเต้ทำแบบนี้ทุกคืนเลย แล้วก็เขียนไดอารี่ หลังจากนั้นเมเต้จะทำการนั่งสมาธิทุกคืนก่อนนอนค่ะ เมเต้ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรและก็เป็นนิสัยของเมเต้ไปแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะ แล้วคุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการทำแบบนี้ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตเมเต้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะทุกคน แล้วเมเต้ก็เริ่มที่จะกลับมาหลับง่ายขึ้นภายใน 5 นาทีหลังจากที่เมเต้เข้านอนค่ะ และเมเต้ก็นอนหลับลึกตลอดทั้งคืนค่ะ แล้วก็ไม่ตื่นกลางดึกอีกเลยค่ะทุกคน เมเต้ไม่กลับมาตื่นกลางดึกเหมือนเมื่อก่อนอีกเลยค่ะ และเมเต้ก็รู้สึกได้ว่าหลังจากเมเต้ตื่นนอนขึ้นมา ว้าว ร่างกายฉันสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่ามาก มันมี energy มันมีพลัง ไม่รู้มันมาจากไหน มันไม่รู้สึกเหนื่อยแบบเมื่อก่อนเลยค่ะทุกคน มันเบาแล้วมันก็มีพลัง มี energy พร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะสานฝันในวันใหม่ ในเช้าวันรุ่งขึ้นที่ฉันตื่นมาฉันรู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ฉันจะได้ทำความฝันฉันอีกหนึ่งวันแล้วนะ แล้วเมเต้ก็รู้สึกเลยค่ะว่าตลอดทั้งวันของเมเต้ในวันวันนั้น เมเต้โคตรมีพลังเลยค่ะทุกคน และนี่ค่ะ มันคือประสิทธิภาพการทำงานที่เมเต้รู้สึกได้เลยว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วเมเต้ก็อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ จากเมื่อก่อนที่แบบหงุดหงิดบ่อย เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเป็นคนที่อารมณ์ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น แล้วที่สำคัญคุณรู้ไหม รอยคล้ำใต้ตาที่เป็นหมีแพนด้า มันก็ค่อยๆจางลงค่ะ เมื่อก่อนนะ ใต้ตาดำมาก มีรุ่นน้องเมเต้นะคะ น่ารักมากเลย ซื้อ eye cream มาให้เมเต้ทาด้วยอ่ะ นั่นแหละ เขารักเมเต้มาก เขาแบบไม่ไหวแล้วนะพี่เมเต้ ใต้ตาคล้ำมากก็เลยซื้อ eye cream มาให้เมเต้ทาค่ะ และทั้งหมดนี้คุณรู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเมเต้เนี่ยแค่ปรับเปลี่ยนวิธีในการใช้ชีวิตแค่วันละ 1 ชั่วโมงก่อนนอนเท่านั้นค่ะ และคุณรู้ไหมว่ามันเปลี่ยนชีวิตไปเลย แล้ววันนี้เมเต้อยากเห็นทุกคนเปลี่ยนชีวิตเหมือนที่เมเต้เปลี่ยนค่ะ ใครอยากได้เทคนิคดีๆอีก เมเต้จะให้เทคนิคนี้กับคุณ ใครอยากได้เทคนิคดีๆอันนี้อีกพิมพ์คำว่า 777 มาค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะให้เทคนิคเพิ่มเติม เพื่อที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของชั่วโมงนี้ให้กับตัวคุณ ใครอยากได้พิมพ์ 777 มาค่ะ เมเต้ขอค่าหน่วยกิตหน่อยนะคะ พิมพ์เข้ามาให้เมเต้หน่อยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะให้เทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับชั่วโมงแห่งการพักผ่อนช่วง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนี้นะคะ ข้อแรกค่ะ คือให้คุณสร้างบรรยากาศที่มันเอื้อต่อการนอนของคุณค่ะ ให้คุณปรับแสงในห้องนอนของคุณนั้นให้มันสลัวสลัว คุณอาจจะติดไฟแบบที่มันเป็นไฟแบบที่มันมีหลายระดับอะค่ะ ที่มันมีแบบสว่างจ้ามาก แล้วก็เป็นไฟแบบแสงจ้าแสงอุ่น แสง warm อย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณนะคะเลือกที่จะเปิดไฟ warm เปิดไฟแบบ warm light แบบนั้นนะ แสงอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณปรับแสงในห้องนอนนั้นให้มันแบบสลัวสลัว แล้วก็ใช้อุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะ ตั้งค่าแอร์เอาไว้เลยอยู่ที่ 22 ถึง 24 องศาค่ะ แล้วก็ให้คุณนะคะใช้น้ำมันหอมระเหยกลิ่นลาเวนเดอร์หรือกลิ่นคาโมไมล์ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้คุณนะคะใช้เสียงธรรมชาติเบาๆ เช่น เสียงฝนตก เสียงคลื่นความถี่ก็ได้ค่ะ เช่น เสียงคลื่นความถี่ 528 หรือ 432 เฮิรตซ์ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วข้อที่ 2 ค่ะ ให้คุณนะคะดื่มเครื่องดื่มที่ช่วยให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายค่ะ เมเต้แนะนำให้คุณนั้นดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆ เช่น ชาคาโมไมล์ที่ช่วยให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายค่ะ หรือชาฟาสีฟอร่าค่ะ ที่ช่วยลดความวิตกกังวลลง หรือชาวาเลเรียนค่ะ ที่ช่วยให้คุณนั้นนอนได้หลับได้ลึกขึ้นนั่นเองนะคะ และให้คุณนะคะหลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอนประมาณช่วง 4-6 ชั่วโมงก่อนที่คุณจะหลับนะคะ และให้คุณนะคะทำแบบนี้เป็นประจำค่ะ ข้อ 3 ทำแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ ให้คุณทำแบบนี้สม่ำเสมอค่ะ เพราะความสม่ำเสมอนี้มันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จค่ะ และให้คุณนะทำเวลาเดิมๆแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาที่คุณทำเวลาเดิมๆแบบนี้ แล้วก็ทำขั้นตอนเดิมๆแบบนี้ทุกคืนค่ะ สมองของคุณนั้นเขาจะเริ่มจดจำค่ะ และไม่ว่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนหรือวันอะไรก็แล้วแต่ให้คุณนั้นยังคงที่จะทำเป็นประจำทุกคืน แล้วก็รักษาความสม่ำเสมออันนี้เอาไว้ เพราะว่าร่างกายของเรานั้นเขาชอบความเป็นกิจวัตรค่ะ และเขาก็จะสามารถที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับรูปแบบนั้นๆที่คุณกำลังเซตตัวเองใหม่ ที่คุณกำลังโปรแกรมตัวเองใหม่ ร่างกายเขาฉลาดมากค่ะทุกคน เขากำลังซึมซับแล้วก็จดจำมันไปพร้อมกันด้วยนะคะ และข้อที่ 4 ค่ะ คือให้คุณนั้นเตรียมทุกอย่างสำหรับเช้าวันถัดไปค่ะ นั่นก็คือให้คุณจัดเตรียมเสื้อผ้าและก็อุปกรณ์และสิ่งที่คุณต้องใช้ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณเตรียมให้พร้อมเลย เสื้อผ้าอะไรที่คุณจะใส่ในวันพรุ่งนี้ กางเกงชุดไหน กระโปรงชุดไหนที่คุณจะใส่ ให้คุณเตรียมเอาไว้ให้พร้อมเลยนะคะ เพื่อให้จิตใจของคุณนั้นรู้สึกโล่งแล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ และคุณก็จะสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ โอเคนะคะ และใครบ้างคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วอยากที่จะเริ่ม ใครบ้างพร้อมที่จะเริ่มชั่วโมงแห่งการพักผ่อนนี้แล้วบ้าง มีใครพร้อมแล้วบ้าง พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์คำว่าพร้อมนอนหลับอย่างมีคุณภาพมาในคอมเมนต์ให้เมเต้หน่อยค่ะ พิมพ์คำว่าพร้อมนอนหลับอย่างมีคุณภาพมาในคอมเมนต์หน่อยค่ะ พิมพ์มาให้เมเต้ชื่นหัวใจหน่อยนะคะ ใครพร้อมที่จะเริ่มพิมพ์คำว่าพร้อมนอนหลับอย่างมีคุณภาพลงมาในคอมเมนต์ให้เมเต้เลยค่ะ เพราะว่าเมเต้นะคะเชื่อเลยค่ะว่าวันที่ยอดเยี่ยมเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นที่ตอนเช้าค่ะ แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่คืนก่อนหน้านั่นเองค่ะ และเมเต้นะคะรับรองเลยนะคะว่าถ้าคุณนะนำเคล็ดลับวันนี้ที่เมเต้มอบให้กับคุณไปใช้ภายใน 7 วันค่ะ ภายใน 7 วันเลยนะคะ คุณนะคะใช้ชั่วโมงแห่งการนอนอย่างมีคุณภาพนี้ตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม เมเต้บอกเลยว่าชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสกระปรี้กระเป๋าสดชื่นค่ะ และคุณก็จะมีพลังมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ โอเคนะคะ เมเต้นะคะอยากจะให้ทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ลองที่จะจินตนาการไปพร้อมกับเมเต้ด้วยกันนะคะ คุณลองปล่อยใจให้ว่างๆแล้วลองจินตนาการไปพร้อมกันตอนนี้ค่ะ เมเต้อยากให้คุณนะคะลองที่จะเห็นภาพตัวเองว่าหลังจาก 7 วันนี้ค่ะถ้าคุณนะคะได้นำเทคนิคทั้งหมดที่เมเต้มอบให้กับคุณในวันนี้ไปปรับใช้กับตัวเองแล้ว หลังจากนี้ 7 วันการนอนอย่างมีคุณภาพของคุณนั้น คุณจะรู้สึกได้ว่า คุณตื่นนอนมาอย่างสดชื่น และคุณก็ไม่ต้องกดเลื่อนปุ่ม snooze ไม่ต้องกดเลื่อนปุ่มนาฬิกาปลุกอีกต่อไปแล้ว และร่างกายของคุณนั้นกลับมาแข็งแรงขึ้น และระบบภูมิคุ้มกันของคุณนั้นก็ทำงานได้ดีขึ้น และผิวพรรณของคุณนั้นก็เปล่งปลั่งสดใสออร่ามากขึ้น แล้วไม่มีรอยคล้ำใต้ตาอีกต่อไป น้องหมีแพนด้าหายไปแล้ว และคุณก็กลับมามีสมองที่มันปลอดโปร่ง และก็รู้สึกสดชื่นตลอดเวลา แล้วเวลาที่คุณปิ๊งแวบคิดไอเดียอะไร มันก็คิดได้ไวขึ้น และคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย ช่วงเนี้ยฉันมีไอเดียต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย และที่สำคัญค่ะ ตัวคุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้น และฮอร์โมนของความสุขนั้นก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณนะคะ ลองคิดดูสิว่า 7 วันที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตที่มันจะมาถึงเนี่ย มันยอดเยี่ยมขนาดไหน และนี่ค่ะ มันคือพลังของชั่วโมงแห่งการพักผ่อนค่ะ พลังนี้นะคะ ที่มันจะเปลี่ยนคุณภาพชีวิตคุณไปตลอดกาลเลย แล้ววันนี้ค่ะ วันนี้ตัวคุณเลือกที่จะนอนแบบเดิม หรือคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อการนอนที่มีคุณภาพแล้ว ใครบ้างคะ พร้อมแล้วที่จะเลือกทางเลือกนี้อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เมเต้จะจากลาคุณไปในวันนี้นะ เมเต้นะคะ อยากที่จะให้ประโยคคีแพงนี้กับคุณค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เมเต้อยากจะให้ประโยคนี้ค่ะ ก่อนที่จะลาไป การเปลี่ยนแปลงนะคะ มันต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ คุณนะคะ อย่าไปบังคับตัวเองมาก จนที่คุณนั้นรู้สึกเครียด รู้สึกกดดัน ไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ ให้คุณนะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้จริงๆค่ะ แล้วคุณก็ค่อยๆที่จะเพิ่มมันจนมันเริ่มที่จะก่อร่างเป็นนิสัยค่ะ ให้คุณนะคะ ค่อยๆทำเล็กๆเล็กๆเล็กๆ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะก่อร่างเป็นสิ่งใหญ่ และสิ่งนั้นก็จะเริ่มเป็นนิสัยเองนะคะ และคุณนะคะ ก็จะสามารถอยู่กับมันได้ตลอดไป และมันก็จะอยู่กับคุณอย่างยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาบ่มเพาะสร้างนิสัยดีๆให้กับตัวเรานะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ เมเต้ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ใครนะคะ ชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้แล้วเข้ามาเจอ ไลฟ์ดีๆแบบนี้แล้วอย่าลืมที่จะกดติดตามเพจ Coach Mayté เอาไว้นะคะ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีก แล้วก็แชร์ไลฟ์นี้เก็บไว้เรียนย้อนหลังด้วยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงอย่าลืมที่จะกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์วันพรุ่งนี้นะคะทุกคน เมเต้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love love.